ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราวันนี้ก็กลับกันใหม่เช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เราพามาหากันนั่นก็คือเจ้า Pay in Back to School Backpack อันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งของชิ้นนี้แจกด้วยกันทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สี่พันหกสิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมของที่เขาแจกอันนี้เขาจำกัดต่อวันครับทำให้คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้กันนะครับผมซึ่งเขาจำกัดแจกวันละ หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Pay in X Karana Wonderland นะครับผมส่วนหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับ อ่าหน้าตา map ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาจะให้เราไปเก็บตั๋วครับตั๋วหน้าตาเป็นแบบไหนว่าเดี๋ยวผมขอเดินหาก่อนนะมันจะเป็นตั๋วสีชมพูครับผมหนึ่งตั๋วนะครับนี่นี่ตั๋วแบบนี้นะครับผม พอเพื่อนๆเก็บแล้วนะครับเขาจะให้เราไปแลกของที่ตู้นะครับซึ่งตู้ก็อยู่ตรงนั้นนะครับผม อันนี้สำหรับคนที่เล่นใหม่เลยนะที่อยากทำจริงๆนะครับ นี่ก็มาแลกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับผมพอได้ของมาแล้วนะครับทีนี้เขาจะให้เราไปเดินแคทวอล์กก่อนหนึ่งรอบนะครับถึงเราจะไปทำ quest ได้นะ นี่นะครับ แคทวอล์กก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆก็เดินเลยเดี๋ยวผมเดินพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับผมอันนี้เขาให้กดจิ้มที่จอนะครับผม กดติ๊กติ๊กติ๊กไปนะครับเดินแบบโกโก้หน้าตาไม่น่าเดินแบบนะเรานี่ แค่นี้ครับผมเสร็จแล้วเขาจะให้เราไปทำภารกิจตรงนี้นะครับผมนี่บอร์ดตรงนี้เลยนะครับที่เรามารับของนะครับ เสร็จแล้วเราต้องมาคุยกับคนนี้นะครับ ซึ่งของนะครับจะแจกแค่วันละ หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นนะครับผมในกลุ่มเขาจะแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับว่า reset เวลาไหนเดี๋ยวผมแปะรูปให้นะครับผมส่วน quest นะครับเพื่อนๆเห็นข้างบนไหมครับผมที่เขาจะเขียนว่าพบสมบัตินะครับแปดชิ้นนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆวิ่งตามผมมาได้เลยนะ เพราะมันจะ drop คล้ายๆกันครับผม นี่นะเก็บกล่องของขวัญทั้งหมดแปดชิ้นนะครับแล้วก็เดินเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมกรอภาพไปไวๆนะครับให้เพื่อนๆดูเลยนะ พอถึงตรงนี้ปั๊บใช่ไหมครับเพื่อนๆเก็บกล่องนี้เสร็จนะเพื่อนๆเข้าประตูนี้ไปนะครับพอเข้าตรงนี้นะเข้าไปปุ๊บข้างในมันจะมีกล่องอยู่นะครับให้เพื่อนๆเก็บครับบางครั้งมันก็มีหนึ่งกล่องหรือว่าบางครั้งมันก็มีสองกล่องนะครับนี่อย่างนี้มีสองกล่องนะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูดีๆนะครับ พอออกจากประตูมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมาเกิดตรงที่เพื่อนๆเข้าแมปมานะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นบันไดตรงนี้นะครับผม ขึ้นมาเลยเห็นไหมมันจะมีกล่องอยู่หนึ่งกล่องนะครับ แล้วเพื่อนก็กระโดดขึ้นไปนะครับผมมันจะมีอีกหนึ่งกล่องนะครับผม หรือบางครั้งเนี่ยมันก็จะ drop อยู่ตรงนี้ครับหนึ่งกล่องและอยู่ข้างบนนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับผมเราต้องเก็บให้ครบทั้งหมดแปดกล่องนะครับ แล้วก็ตามไล่อีกหนึ่งกล่องที่เหลือนะครับอ่าอันนี้นะครับครบเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้กล่องหนึ่งนะเนี่ยตรงที่ผมกระโดดตรงนี้นะแล้วก็อยู่ข้างบนนี้อีกกล่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะ อ่ามันจะอยู่ตรงนี้ข้างบนนี้ครับไม่ซ้ายก็ขวาครับอีกหนึ่งกล่องนะครับผมเพื่อนๆก็ไปส่ง quest ได้เลยนะครับอ่าพอถึงแล้วถ้าเราส่ง quest เราจะได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับผม อ่าเรากดต่อไปได้เลยนะครับซึ่ง quest เนี่ยเราสามารถรับได้เรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่เราต้องรอหนึ่งนาทีนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกดให้เพื่อนๆดูนะอ่า เห็นไหมขณะนี้ reset อยู่คุณต้องรอหนึ่งนาทีนะครับ เราก็รออย่างนี้ไปหนึ่งนาทีครับแต่ quest อันนี้นะครับผมเนี่ยครับเขาเขียนบอกเลยว่ารับ ยู จี ซี เมื่อหมุนครั้งที่หกนะครับอันนี้เขาการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ตัวเนี้ยผมลองเอาไปหมุนมาแล้วนะครับเมื่อคืนผมหมุนสองรอบผมได้ของเลยนะน้องๆคนไหนที่เพิ่งเลิกเรียนมานะครับผมก็ผมแนะนำนะให้มันเก็บตรงนี้ให้ครบหกร้อยเพชรก่อนนะครับผมแล้วเพื่อนๆก็มาหมุนตอนห้าทุ่มนะผมรับประกันเลยยังไงก็ได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับห้าทุ่มนะครับเพราะเมื่อคืนผมมาหมุนนะตอนห้าทุ่มใช่ไหมแล้วผมเข้าเกมนี้มาอีกทีตอนเที่ยงคืนนะของก็เหลือประมาณสามร้อยชิ้นนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาหมุนตอนห้าทุ่มเนี่ยผมรับรองเลยว่าได้ยังไงยังไงก็ได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้ก็กด dislike ช่องผมได้เลยนะครับผมอ่าครบหนึ่งนาทีแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะเขียนว่าพบสมบัติเหมือนเดิมนะครับผมก็ให้เพื่อนๆไปเก็บเหมือนเดิมนะครับทำอย่างนี้ทั้งหมดหกรอบนะครับผมแล้วห้าทุ่มเพื่อนๆค่อยมากดรับของนะครับอ่าเดี๋ยวผมกรอภาพไปไวๆนะครับผม อ่าพอถึงแล้วเพื่อนๆกดส่งได้เหมือนเดิมเลยครับเพื่อนๆดูเพชรขวามือนะเห็นไหมครับมันขึ้นมาเป็นสองร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบหกรอบเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมมีฟุตของเมื่อคืนที่ผมไปรับของอยู่นะครับเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้เพื่อนๆดูนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมากดรับตอนห้าทุ่มเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้นะครับได้เลยนะครับใครที่เลิกเรียนวันนี้ปุ๊บตอนเย็นเข้าไปทำให้ครบหกรอบปุ๊บได้หกร้อยเพชรตรงนี้ปั๊บก็มาหมุนได้เลยนะครับผมห้าทุ่มไม่ได้นี่เอาตีนมากระทืบปากผมเลยนะครับอ่ะหยอกหยอกก็จบกันไปแล้วนะครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี ชิ้นนี้นะครับผมซึ่งใครไม่ได้ของชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าพลาดนะครับเพราะมันน่ารักจริงๆครับผมผมไปลองใส่ก็ถือว่าน่ารักเลยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับและ อี พี หน้าผมจะไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ